ค่ะมื้อนี้มาตามตำลาวพ่อลีมื้อวานนี้มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา เข้าศูนย์สามเต็มเต็มๆสุดยอดจริงๆมื้อนี้ให้มาแล้วด่วนๆตำลาวคัดมาพิเศษเน้นๆจะเป็นตัวใดลองไปตามพ่อลีกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ว่าตามแนวทางเลขตามเล่าพอลี่นะครับ ในวันจันทร์ที่สิบเอ็ดเนาะพอลี่เนาะ
ครับผม
อืมหมดก้อนก็มีแนวทางที่เขาเนาะคือเลขศูนย์สามมันเนาะพอลี่
ครับครับ
อืมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าผลงานของงวดวันครับก็มีเขามีรถแต่ว่าก็เริ่มมาแล้ว
ผลผล งานของงวดวันหนึ่งครับ
อืม
ออกศูนย์สามม
อืมศูนย์สามเนาะ
มันมันสิอยู่ในอั่นหม้องเฮ็ดให้จับไว้
ครับผมอ่ะลงเลยนะครับ อืมแต่วันนี้เขาต้องตามต่อตอนเราเดินทางเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดให้คือเก่านะครับเฮ็ดแล้วแล้วนะครับบ่ว่ามันจะลงบ่ได้ลงมื้อนี้ก็แล้วแล้วนะครับ ก็สิได้ลงให้นะครับ
มื้อนี้เปลี่ยนแปลงตัวในใจที่ว่า
อืม
เจ้าของมัก แต่ว่าเห็นในนี้เลยบ่มักก็เลยว่ามันมีสองตัวให้เลือกก็เลยเลือกเอาตัวหนึ่ง
เออ อืมครับผม
ที่จริงของมันเฮ็ดออกมาแล้ว มันสิเป็นอีกตัวหนึ่งจั่งซี้นะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งแล้วก็สิสิบอก
อิหยังเออง่วงเลยนะ
อือ
อืมแล้วเข้าใจ
อ่าเบิ่งเลยเด้อครับเด้อ
มีตัวในใจอิหยังอีกมาแต่
เออ
มันมีสองมันมีสองตัวให้เลือก
จะใส่เยก
ระหว่างหกกับเก้าครับ แต่ว่าตอนเฮ็ดออกมานี่มันเป็นหกก็เลยตัดสินใจเอาเก้าใส่แทนเลย
อืม เออ
อันมันบวกเทิงใจรักนำ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
โอ้ หมายถึงว่า
เพราะว่าสังเกตเบิ่งลาวมันอยากให้
เป็นเก้า
เป็นเก้าหลายกว่าหก
เอาไงว่าพี่น้องมีบ่มาเก้าเอาหกได้
ครับ
เนาะเพราะว่าพอลี่ที่กินแล้วสูตรมาหก
ครับ
แต่ว่าพอลี่มาเก้ามาคว้าก็ได้เอาเก้า
ถอดรหัสออกมามันเป็นหกขนาดแต่ว่าแฮ่งใจมักเก้าหลายกว่าเก้ามันเป็นรองอยู่นี่บ่หลายนะ
อืม อืม เอานะครับ มี
ครับ
หกตัวนะครับ มีเก้าเจ็ดสี่สามสองห้านะครับครับให้เด่นมาเก้ากับสองเด็กเบิ้ลมาห้ากับสองสองนะครับหาห้องวิธีจับตัวแดงนะครับแดงแสดงคือเก้ากับสามสี่กับห้านะครับ แดงไรนอนคือเก้าสี่สามห้านะครับน้ำเงินรวมคือสองห้าเจ็ดสี่นะพอลี่เนาะ
ครับ
น้ำแดงรวมนะครับ คือเจ็ดเก้าสามสองนะครับ ไล่วี่ความวิ่งไงนะครับ วี่ความก็จะเป็นสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดห้านะครับวิ่งหายก็เป็นเก้าสองสองสี่นะครับนี่คือวิธีจับหมดก้อนมันออกลักษณะนี้นะครับวางคือลักษณะเนี่ยเห็นไหมครับ อืมเดี๋ยวพี่ลองจับเองเนาะสามารถจับได้เนาะพอดี
เบิ่งเบิ่งมือดูมันถูกมือบ่มันสิผิดอีก
วันที่สิบเอ็ดถึงอยู่
เออ สเวตเดอร์นะครับ อ่ะมือนะครับเลยว่า
อืม ครับ
อืม ตามต่อสำหรับผู้ใดมักในทางพอลี่อืมจะลงให้คือเก่านะครับ เขาเรียกการที่ต่อเนื่องเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อ่าคอยเขาต่อเนื่องสามตัวแตกสี่ตัวแตกนะครับ อืมสำหรับในทางไว้ใต้
มันก็เคยมีผลงานสามตัวสี่ตัวอยู่ดอก
เอาอันนี้แล้วเขาไปหาเก็บเห็ดยังไงตัวเฮาหาเด็กเหรอ
อือ ไปหาหยัง
เฮ้ย หาเก็บเห็ดเอาวันนี้ไปเห็ดออกดีแหละ ไม่ใช่ตีเลยหน้าพุ่มหนาเราพี่น้อง
ไป ไปทางไหนเห็นแต่รอยเขี่ยเขา เคยไปเทื่อหนึ่งโอ๊ยบ่ได้ดอกบ่แม่นดอกนี่เนาะ
โอ้ หาเห็ดบ่เคลียร์มันบ่ได้นั่นน่ะก็สิย่าง
เออ
มีแต่ย่างไปย่างไปบ่ก้ม
หาว่าเป็นเลยเด้อ
ตั้งแต่เบิ่งคลิปเขากินเห็ดมานี่บ่ค่อยอยากกล้ากินปานใดไปเห็น
มันบ่เคลียร์มันก็บ่เห็นน่ะ
ซุมกินเห็ดตายก็บ่อึดแหม
อืม
การกินเห็ดก็ระมัดระวังแหน่เด้อครับเด้อ
น่าเห็ดเนาะ
มีผู้ตายหลายเที่ยอยู่
อือ แม่นแล้วเรียกบ่
อืม
ตามที่เบิ่ง
เป็น
อืม อันนี้สงสัยถิ่มเลยครับ
แม่น
ถึงจะเป็นลังเลเนาะ
แม่น
สงสัยคือถิ่มเลยนะครับ อันนี้มั่นใจได้กิน
เขาว่ามันเป็นคล้ายๆกับเห็ดระโงกแต่ว่ามันเป็นอยากออกท้องดำกับขามันเป็นอะไรก็
โอ้ยท้องดำบ่มีดอกเห็นละงง
เห็ดระโงกท้องดำบ่มี
ฮะ
บ่มีดอก
จักแหล้วมันเป็นออกลาย
บ่มี
ลายมนๆแหม
เห็ดระโงกท้องดำบ่มี
เออมีแต่ตายเด้อนะครับเห็นว่า
เขาว่าสงสัยซื่อๆเขาเลยเอาไปกิน
เห็ดตายเบี้ยล่ะ
บ่ได้ครับสงสัยถิ่มทันทีนะครับ
เห็ดตายเบี้ยล่ะค่ะ
วิธีเรียกเฮ็ดนี่สงสัยถิ่มนะครับเนาะเอามาเบิ่งพอลี่จับคู่ให้บัดนี้เป่ากันพอได้เวลาซื่อดอกอ่านะครับสร้างในบริเวณหัวแล้วกันเนาะเอาพอลี่จับให้เด้อนะครับก็สิมีชุดหกตัวนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะอืมประมาณนี้เอาไปตัวอ่านให้เพิ่นแหน่บัดนี้มีตัวใดแน่
ครับ
มี มีเก้า เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ อิหยัง
เพิ่นตัวนี้ก็ได้ตัวนี้เบิ่งนี่
โอ๊ย คือตาลาย
เดี๋ยวนี่แหม่
เบิ่งใน อั่นกระดาษดีกว่า
เออขออันนี้มันอันนี้มันตรงแล้วก็อ่านนี่ก็ได้
เก้าเจ็ดสี่ สามสองห้า เด่นเก้ากับสองเบิ้ลห้าห้าสองสอง ทางใต้ที่ว่าจับคู่ให้ติมัน
เออสามตัวก่อนตัวเด่น
สามตัวสี่สามสอง เก้าสองห้า เก้าสามห้า จับคู่ให้ก็สี่ห้า เก้าสาม เจ็ดห้าเด้อค่ะ
อ่ะลองมันเด้อนะครับขอให้มีโชคขอให้เข้า ตรงๆทั้งสามตัวทั้งสองตัวเนาะสำหรับทางปารีวันนี้เขามาแล้วนะครับ วันหนึงแล้วนะครับ เว้นวันนี้ก็คงจะเข้าต่อเนื่องเนาะ
ครับ
ขอให้เป็นทั้งสั้นสามตัวสี่ตัวแตกเด้อนะครับสำหรับทางปารีเด้อนะครับผู้ใดมักนํกับแคบหน้าจอไว้นะครับเพื่อใดท่านใดชอบก็แคบไว้ถ้าเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวความมั่นใจนะครับสำหรับในทางของพอลีเพื่อนบ้านนะครับ อืมให้พี่น้องยังบ่มั่นใจครับเบิ่งมือนเลขรวมห้าน้อยเนาะมาใส่กันเนาะ
ครับครับ
เออเลขรวมห้าน้อยก็มักจะเข้านะครับมาจับคู่ใส่กับหกตัวพอลี่ก็ได้
เลขรวมน้อยนี่มักมารวมกันดีดีเดะ
เออตอนได้เท่าไหร่ได้ตาเฮาเฮ็ดไว้พุ่น
แม่นๆ
อืมพี่น้องคงอ่านว่าใหม่ๆสิบ่ฮู้ว่าเฮามักจะเอาเลขลาวเพิ่นนี่ไปเบิ่งใส่รวมได้เมื่อเลขออก
ครับ
เมื่อลาวออกของห้าน้อยน่ะมันจะมักแม่นนะครับมาเข้าสามารถเอามาไปเทียบกันได้เด้อนะครับ อืม
เทิงบอกเทิงเขียนกำกับพู้นล่ะหว่างหนึ่งคิดว่าสิมีผู้โชคดีอยู่ล่ะ
เออ อืม นะครับ ตามต่อคุณได้มากก็ตามต่อมีทั้งฮานอยมีทั้งลาวนะครับพอลี่เนาะ
อันนี้นี่สิ
อืมเมื่อใดเพิ่นฟันดีเพิ่นก็มาแบ่งปัน
สิเป็นคนหาเลขอยู่เรื่อยๆดอกมัน
อืม
บ่อยากให้อั่นผู้ลงทุนเสียเปรียบเจ้ามือปานใดนะ
อืมว่าบ่หยุดนิ่งเนาะ
ครับครับ
อย่าเฝ้าท้อใจให้เริ่มบ่เข้าเพิ่นก็หาวิธีใหม่ให้นะครับผมบ่ได้ตายตัวเนาะพอลี่เนี่ยติดกันตลอดเวลา เป็นไงเป็นตุยมาหมู่บ่ล่ะมื้อนี้ <laughs> ว่าปากว่าเว้าเถอะอืม
บ่แม่นเป็นไข้แล้วติ
จะไปเที่ยวโรงพยาบาลยันไข้ติดมานำบ่
อาไปหาเบิ่งแต่ผู้นั้นผู้นี้หาเอาลูกมานำจั่งใด
ตาลาย โอ้ยบ้านเราอยู่โรงบาลหลาย
เด้พ่อหลายบ่
หลานยายถอบางนาทียายสาวก็อยู่โรงบาลนี่
อืม
ยายสาวไผเลาไอบ่เซาจักเที่ย
ครับ
สิเกี่ยวกับปอดอยู่ดอกไอแต่ดูดๆ
ช่วงนี้มันอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะก็ระวังสุขภาพเด้อนะครับ
บางนาทีก็ไปอยู่โรงบาลยายสาวไป
เออ ครับ
ยายเอิงมันยายเอิงมันนี่
โอ้สิฝึกร่างกายให้แข็งแรงอยู่ดอก
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะบ่ได้
บ่ได้ออกกำลังกายโดนแล้วเดะ
เราจะไปซื้อรองเท้า
ไปเห็น
มื้อใดก็
มาแล้วต้องมีนี่อยู่
ไปเห็นคนป่วยนำโรงบาลบ่อยากเหลียวเบิ่งไหว
เผลอแป๊บเดียวก็แม่นอั่นมานั่งหาเลขให้อั่น FC
แม่นมันออกกำลังกายมันดีเดะน่ะ
ดีจ้ะว่า
ดี ดีคักพู้นล่ะเนาะแต่ว่าคนมัน
เสียเงี้ยเนาะ
อื้อ ขี้คร้านเนาะ คนมันบ่หมั่น
มันก็ซุมื้อสมัยมันสมัยเร่งรีบอิหยังก็เร่งรีบเนาะ
อืม
อืมแล้วจากหน้าก็ไปใส่เฮ็ดแล้วจากเฮ็ดก็ไปหารับจ้างหาเฮ็ดหาทำบ่ค่อยมีเวลาดูแลคน
เฮ็ดเอาแต่เวียกบ่เอาบ่เอาร่างกายเจ้าของ
อ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณหลายๆโชว์อีกทีนะครับ
จักหน่อยก็สิแม่นปลูกผักหั้นล่ะนี่
เออพอดีปลุกกระลำเนี่ยบาดนะ
ปลูกโลด
ครับ
นะครับ
มันสิเฮ็ดแปลงไหวบ่
แคปไว้เด้อครับเด้อ
เออเสียดไว้บ่ว่าเด้อ
สิเฮ็ดแปลงไหวบ่พู้นปั้นคูคูคูพังแล้วนะ
เออ คู่ คู่กับสิปั้นถ้าขนาดว่ามีแปลงพักก็ยังลงคลิปสวยอยู่
มันแล้วแต่สิปั้น
ไหวอยู่ดอกหมอเขาบ่ได้ว่าตายญ้อนอั่นเฮ็ดแปลงผักเดะ
เออเอา
เขาว่าตายบนบกเขาว่า
เอานะครับ
หือ ปลูกรถเพิ่นก็เว้าซื่อซื่อแหล้วมันเฮ็ดบ่ได้
อ่า
แม่น
สำหรับที่เราอยู่ช่วงวันๆแคบหน้าจอยเด้อนะครับผมเมื่อยกช่องเด้อแต่ละพอรีมาเนี่ยสามตัวแตกสองตัวแตกนะครับเอาเราไปด้วยกันสุขสุขคนขอบคุณพี่หลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้องอีซี่สวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ